สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาสัมพันธ์ให้ นักเรียนที่จบม.3 นะครับมาเรียนระดับปวช หรือนักเรียนที่จบม.6 หรือปวช มาเรียนปวส ช่างอุตสาหกรรมกับเราไม่ว่าจะเป็นช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรือช่างยนต์ ก็จะได้เรียนเรื่องเทคโนโลยี นะครับการซ่อมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและก็การดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อันนี้คืออาจารย์ชรอซึ่งจะเป็นคนสอนเรื่องการดัดแปลงมอเตอร์ไซค์แล้วผมเองก็จะมาช่วยสอนเทคนิคการซ่อมด้วย นะครับเรามาดูว่าเราจะดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ได้อย่างไรนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งเห็นไหมครับเรามีโครงสร้างของมอเตอร์ไซค์เก่าเลย มอเตอร์ไซค์เก่าเลยนะครับ ซึ่งมีโครงสร้างที่ดีแต่เครื่องยนต์เสียแล้วเราก็เอาเครื่องยนต์ออกนะครับ แล้วก็เอาอะไรครับเห็นไหมครับเราติดตั้งมอเตอร์ไว้ที่โซ่ เพราะฉะนั้น ล้อ ทั้งหน้าหลังนี่ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้มอเตอร์แล้วเราใช้อุปกรณ์ control มอเตอร์ให้สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองนี่เราใช้ hub ก็คือเปลี่ยนล้อเลย นะครับเอาเครื่องยนต์ออกแล้วล้อของเราเป็นล้อที่เป็นมอเตอร์แบบ hub หรือ แบบที่เป็น DC Brushless ก็สามารถที่จะ control ได้หมดเลยนะครับโดยที่เราจะใส่พวกแบตเตอรี่เบรกเกอร์ controller converter พวกนี้จะสามารถ control speed ได้แล้วที่สำคัญที่สุดเราใส่อะไรครับ controller ที่สามารถ จูน ให้ มอเตอร์ไซค์ของเราจากวิ่ง 40-50 กิโลกลายเป็นวิ่ง 80 กิโลได้ นะครับจริงๆได้ถึง100 กิโลแต่เราจะ ให้จูนได้ถึงแค่80 กิโลอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีมอเตอร์ไซค์เก่านะครับแล้วก็ เอามา ทำเรื่อง hub motor อันสุดท้ายเห็นไหมครับอันสุดท้ายนี่เป็นไฮบริดนะครับ นั่นหมายถึงเรามีอะไรครับเรามี มอเตอร์ไซค์ที่เครื่องยนต์ดีอยู่แล้วนะครับเราเปลี่ยนแต่มอเตอร์ข้างหน้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราใช้ไฟฟ้าหมดปั๊บก็ใช้เครื่องยนต์ได้ ลักษณะนี้เราเรียกว่าไฮบริด นะครับถ้ามาเรียนที่นี่เราจะมีมอเตอร์ไซค์หลายสิบคันให้เด็กฝึกในการที่จะดัดแปลงแบบต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเชิญชวนเลยครับใครมีลูกหลานที่จบม.3 หรือปวชหรือม.6 มาเรียนระดับปวสก็สามารถที่จะ ดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ เหล่านี้ได้ แล้วก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นอาชีพได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นความต้องการเนี่ยของบริษัทที่ประกอบมอเตอร์ไซค์บ้านเรา ซึ่งตอนนี้มีเกือบ10บริษัท ต้องการคนมากๆเลยนะครับ ที่จะไปใช้ในประจำศูนย์ของเขาในการซ่อม มอเตอร์ไซค์แล้วก็ดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ แล้วที่สำคัญที่สุดอู่ที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ธรรมดาตอนนี้ ต้องการช่างที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็น แล้วก็ดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็น เพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กจะตกงานเนี่ยเป็นศูนย์เลยถ้าเขาไม่เกเร เพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองครับ มาเรียน ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมัน เรียนที่นี่เหมือนเรียน ที่เยอรมัน และที่สำคัญที่สุดเรามีโครงการที่เราเรียกว่าสระบุรีโมเดล นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ท่านบอกว่าเด็กที่จบอาชีวะของจังหวัดสระบุรี ต้องมีโอกาสได้ไป ฝึกงานต่างประเทศ ซึ่งเขาจะสนับสนุนโครงการนี้ แล้วก็จะทำให้โครงการนี้เป็นต้นแบบของ วิทยาลัยอาชีวศึกษาของจังหวัดอื่นๆต่อไป ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราครับ ขอบพระคุณอย่างสูง